สวัสดีค่ะ Sun Moon Light Love Reading นี่คือเรื่องราวความรักราศีมีนนะคะ ประจำเดือนกันยายน สองพันยี่สิบห้า สำหรับวันที่ยึดตามแบบตะวันตกนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะแนบมาให้ใต้คลิปนะ สนใจดูดวงส่วนส่วนตัวติดต่อแอดมินที่ ไลน์แอดใต้คลิปค่ะ หินมงคลก็คลิกไปที่ลิงก์ Instagram นะคะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจ Subscribe Like Share และกระดิ่งขอขอบคุณจากใจค่ะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานความรักราศีมีนเดือนกันยายน เรื่องราวความรักของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ ราศีมีน ราศีมีนเรื่องราวความรัก ไพ่พลังงานความรักที่อบอุ่นปลอดภัยขึ้น คุ้มค่าสำหรับการรอคอย แล้วก็ chemistry จะได้เจอคนที่มีแบบ หัวจิตหัวใจดวงเดียวกันนะคะ อาจจะเป็นคนที่คุณเฝ้ารอคอย เฝ้าตามหามาตลอดชีวิตก็ได้ มันก็คุ้มค่าสำหรับการรอคอยนะหนนี้ ไม่ว่ารอคอยคำตอบอะไรอยู่เรื่องราวความรัก คุณจะได้รับคำตอบนั้น และดูเหมือนว่าจะเป็นข่าวดีซะด้วยสินะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานกันเลยนะ เรื่องราวความรักของคุณในเดือนกันยายนสำหรับราศีมีนนะคะ ขอทราบเรื่องราวความรักราศีมีนค่ะ ราศีมีน อ่า ไพ่ควีนเหรียญขึ้นนะ นั่นหมายความว่าสิ่งที่มุ่งหวังตั้งใจไว้อะ มันจะได้นะ ที่เราลุ้นๆอยู่ Empress ดีมากค่ะ อืม ไพ่ The Sun เอาล่ะ ราศีมีน ต้องบอกไว้ก่อนว่า แม้ว่าจะไม่ชอบชาวต่างชาติ แต่หนนี้ ดวงความรักเกี่ยวเนื่องกับชาวต่างชาตินะคะ แต่ถ้าคุณบอกว่ายังไงก็จะต้องคนไทยอย่างเดียว ก็ได้คนไทย แต่จะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณเยอะ อาจจะถึงสิบปีเลย แต่ว่าเป็นคนที่มีฐานะรูปร่างหน้าตา มีทุกอย่างดีพร้อม หรืออาจจะดีเกินกว่าที่คุณคิด ดีจนคุณอาจจะไม่กล้าคบด้วยเลยอะประมาณนี้ แต่จะมีเข้ามานะคะ ยังไงก็ตามแต่ความรักที่คุณเฝ้ารอ มีคำถามในใจเยอะแยะมากมายก่อนหน้านี้ก็หมดคำถามได้ภายในเดือนกันยายนนะ เพราะไพ่เหมือนจะเร็ว ภายในเดือนกันยายนนะ อาจจะช้าไปอีกเต็มที่ก็เดือนนึงแหละนะคะ มีเกณฑ์ว่าจะได้ความรักที่ดีสมดั่งใจ จะได้เนื้อคู่ในแบบที่คุณเคยคิดหวัง หรือว่าในแบบที่คุณเฝ้ารอ ในแบบที่คุณอธิษฐานขอพรไว้ อันเนี้ยคุณจะได้เจอนะคะ หรือว่าอาจจะได้เจอในลักษณะที่ไม่คาดคิด ไม่คาดคิดมาก่อนว่าจะได้เจอคนคนนี้ในสถานที่นี้หรือในที่ที่นี้นะคะ เพราะว่ามันมีไพ่ของ unexpected อยู่ คือไพ่ของการที่คุณได้มีการทำบางสิ่งบางอย่าง ใหม่ๆนะคะ แล้วมีอะไรตามมาแบบไม่คาดคิด เช่นคุณรู้สึกเพลินๆเบื่อๆนะคะ อยากจะเข้าห้องแชทมั่งละ อยากจะเข้าเว็บเดทมั่งละ คุณก็จะได้เจอคนคนนี้นะคะ หรือว่าไถฟีดตาม TikTok แล้วให้คอมเมนต์หาคู่ ก็ไปคอมเมนต์ลงรูป แล้วก็ได้คู่ซะอย่างนั้นนะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่ามีเหตุว่าจะต้องเดินทางไปที่ไหนแบบปุบปับ หมายถึงอยู่ๆมีสถานที่เนี้ยวิ่งขึ้นมาในหัว แหมอยากไปที่นู่นที่จังเลย พอไปแล้วก็ได้เจอนะคะ จะเป็นประมาณนี้นะ มันมีเกณฑ์การเกี่ยวเนื่องกับการเปลี่ยนแปลงแบบไม่คาดคิด จึงทำให้พบเจอเนื้อคู่ที่คุณเฝ้ารอ ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ Universe ได้จัดเตรียมไว้ให้แหละนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะจัดเตรียมไว้ให้คุณอยู่แล้วนะคะ คนโสดมีเกณฑ์จะได้เจอคนรู้ใจนะคะ เป็นคนที่มีเคมีตรงกัน แต่ช่วงแรกๆอะนะคะ ก็คงจะได้คุยกันผ่านทางสื่อโซเชียลก่อนสักพัก แต่ยังไงไม่เกิน แปด เดือนและห้ามเกินด้วยนะ จะต้องมีเกณฑ์การเดินทางไปมาหาสู่กันเกินกว่า สาม ครั้งนะคะ คนนี้จึงจะเป็นคู่ของคุณนะสำหรับคนโสด เอ่อ พลังงานคนโสดคนนี้คู่ของคุณจะเกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร แล้วก็อย่างที่บอกเจอในหนทางใหม่ๆที่ไม่คาดคิดนะ อย่างที่บอกไปตอนต้นนะ ใน part ของการรอคอยใครสักคนกลับมาหรือว่าคู่ที่เป็นประเด็นปัญหากันอยู่นะคะ หรือว่าบล็อกกันไปไม่ได้คุยกันเนี่ย คือถ้ามีเกณฑ์การกลับมาของเขาคนนี้ต้องถามตัวคุณมากกว่าว่าคุณอยากจะกลับไปไหม เหตุการณ์อาจจะสับกันได้ไว้เวอร์ซ่านะคะ ต้องถามก่อนว่าคุณอยากจะกลับไปไหม เพราะเหมือนพลังงานของคุณอ่ะมันเปลี่ยนแปลงไปเพื่อที่จะให้สมดุลสมดุลกับความรักครั้งใหม่เนื้อคู่ครั้งใหม่ที่เฝ้ารอมากกว่า แต่ถ้าเกิดว่ามันจะต้องอยู่ในเงื่อนไขที่ว่าถ้าเกิดว่าเขากลับมาแล้ว แล้วสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ กลายเป็นคนใหม่ที่คุณอยู่ด้วยแล้วรู้สึกอบอุ่นปลอดภัยสบายใจ กลับมาแล้วเคลียร์ทุกอย่างให้ชัดเจน กลับมาแล้วเดินหน้าสานสัมพันธ์ต่อแบบไม่รั้งรอ ไม่ได้ทำให้คุณต้องเหนื่อย ไม่ได้มามาหายหาย เพราะไพ่มันเหมือนจะเป็นแนวนั้นน่ะ ถ้ามันเป็นลักษณะตามไพ่ที่ว่านี้นะคะ มันก็คุ้มค่ากับการรอคอยที่คุณน่ะบางทีก็เหมือนกับมูเนาะอยากให้เขากลับมาหรืออยากให้มีโอกาสได้กลับมาเจอกันอีกครั้งเนี่ยก็มีเกณฑ์จะได้กลับมาเริ่มต้นใหม่ในลักษณะที่ดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะคะแต่ในลักษณะที่ ประสบการณ์ระหว่างคุณกับเขาไม่ค่อยดีนักแล้วในหลายๆท่านน่ะ move on ไปไกลแล้วอ่ะการกลับมาของเขาอ่ะคุณอาจจะรู้สึกเฉยๆนะคุณอาจจะรู้สึกเฉยๆคุณอาจจะต้องมาตั้งคำถามว่าเอ้ยที่ผ่านมาเราอยากได้ให้เขากลับแล้วพอเขากลับทำไมเรากลับไม่รู้สึกอะไรเลยสาเหตุที่ไม่รู้สึกอะไรเลยเพราะบางทีกฎแห่งการแทนที่ค่ะนะคะ อัศวินถือเหรียญมีสิ่งใหม่มาแทนที่สิ่งเดิมนะคุณก็เลยรู้สึกลังเลใจไม่แน่ใจดังนั้นหลายๆหลายท่านนะคะ สำหรับราศีมีนนะคุณอาจจะต้องประสบพบเจอกับการที่จะต้องเลือกระหว่างคนสองคนเนาะเก่ากับใหม่นะคะคนคุ้นเคยกับคนใหม่ที่กำลังจะเข้ามานะคะแต่ทั้งสองคนนี้มันก็เหมือนของขวัญแหละนะคะมันคุ้มค่าที่ได้เจอมันไม่มีใครด้อยกว่าใครหรอกนี่หน้าที่ของ Empress ก็คือตัวคุณนะที่จะต้องตัดสินใจเลือกว่าใครอ่ะคือที่สุดที่สุดของที่สุดของคุณ ที่สุดในที่นี้ก็คือเป็น The Sun ของคุณอ่ะเป็นทุกอย่างเป็นสิ่งใหม่ๆที่ดีนะคะเป็นอนาคตใหม่ที่คุณมองเห็นข้างหน้าร่วมกันแล้วจะสามารถมีความสุขได้เรียนรู้แล้วรู้สึกสบายใจอบอุ่นปลอดภัยนะคะจะเป็นลักษณะนี้เกิดขึ้น คนโสดก็เหมือนกันนะคุณมีเกณฑ์การจะได้ตัดสินใจเลือกคนที่ใช่แต่มันก็คุ้มค่าแหละเพราะคนที่ใช่ที่จะเข้ามานะคะ อย่างที่บอกว่าถ้าไม่ได้เป็นชาวต่างชาติก็เป็นคนไทยด้วยกัน ถ้าคนไทยต้องอายุน้อยกว่ากันเยอะเลยแหละนะคะ เข้ามาสองคนแล้วสองพลังงานก็ดีเหมือนกันแต่ต่างกันคนละขั้ว ขั้วหนึ่งก็อบอุ่นนะคะ รู้สึกสบายใจเป็นความรักแบบผู้ใหญ่เพราะเป็นพลังงานของธาตุดิน ขั้วหนึ่งธาตุน้ำแหมอยู่ด้วยแล้วมัน <tsk> เคมีมันตรงกันนะใจมันเต้นแรงนะ เหมือนผีเสื้อบินวนในท้องแบบนี้คือมันมีความ chemistry สูง คุณจะต้องเลือกระหว่าง it is safe for you to love หรือว่า chemistry นะ ระหว่างคนที่คุณอยู่ด้วยแล้วพลุ่งพล่านและแถม ดีซะด้วยสิ เปย์ซะด้วยอะไรประมาณนี้นะคะ หรืออีกคนหนึ่งอบอุ่นปลอดภัยสบายใจ คุณก็อาจจะต้องตัดสินใจเลือกไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง แต่เรื่องอายุอานามและเชื้อชาติก็ตามนี้เลยจ้านะคะ ถ้าไม่ได้เป็นชาวต่างชาติก็ต้องเป็นคนที่อายุน้อยกว่านะคะ ด้วยกันทั้งคู่นะ เอาน้อยกว่าเยอะเลยแหละประมาณนี้ หรือว่ามีโปรไฟล์ที่ดีกว่าคุณเยอะจนคุณรู้สึกว่าตัดออกเลยดีไหม ฉันอยากได้แค่ธรรมดาให้อะไรหวือหวามา อย่าตัดเลยนะคะ ถ้ามีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตสักครั้ง ขอให้รับมันเอาไว้แล้วก็รักษาให้ดี ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนคลุมเครือคลุมเครือเอาจริงๆอ่ะไพ่บล็อกอ่ะมันเกิดขึ้น ไม่คุณก็เขาเตรียมที่จะบล็อกกันเร็วๆนี้หรือบล็อกไปแล้ว เพราะเบื่อความไม่ชัดเจนนะคะ คนคนนี้อาจจะมีเกณฑ์ว่าเปิดโซเชียลใหม่หรือว่าอวตารนะเข้ามาหาคุณอีกครั้งหนึ่งเพื่อขอโอกาสนะแต่ทีนี้คุณก็อาจจะต้องลังเลใจแล้วเพราะเวลาที่คุณบล็อกไปหรือเบื่อที่จะรอความไม่ชัดเจนเนี่ย มันช่วงเวลานั้นน่ะคุณได้เจอใครอีกคนที่ดีกว่านะคะดังนั้นคุณก็อาจจะมีเกณฑ์จะต้องเลือกระหว่างคนที่รอความชัดเจนเพิ่งจะมาชัดเจนเอาตอนเนี้ยเพิ่งจะพยายามเอาตอนเนี้ยนะคะ กับคนที่ดีกับคุณตั้งแต่ต้นกับคนที่มาแบบปกติอะมาแล้วก็ชอบกันคุยกันสักพักเออคบกันอะไรแบบเนี้ยนะจะมีลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นกับคุณนะในความสัมพันธ์ที่มันยังคลุมเครือคลุมเครือ นะคะถ้าใครกำลังคิดว่าจะบล็อกไม่บล็อกดีบล็อกไปก่อนก็ได้ให้เขาคิดได้แล้วเราเราเริ่มต้นใหม่แล้วก็ดูซิว่าเขาจะตามเราไหมล่ะนะคะประมาณนี้แต่ไพ่ออกบอกว่าตามแหละแต่ตามมาก็อาจจะไม่ได้ มีผลต่อความรู้สึกของคุณแล้วเท่านั้นเองนะคะ ก็ต้องตัดสินใจเลือกที่ดีที่สุดเพราะว่าตัวคุณเองกว่าจะได้เจอคนที่ถูกใจเนี่ยมันก็ค่อนข้างใช้เวลารอคอยนะไพ่รอคอยมันขึ้นอะ worth waiting for นะคะดังนั้นก็ตัดสินใจเลือกให้ดีที่สุด ใน part ของคนมีคู่นะคะคนมีคู่ที่ไม่ได้มีประเด็นปัญหานะคะ ในเรื่องของอนาคตการแต่งงานมีการพูดคุยกันแต่เกณฑ์การแต่งงานอะน่าจะ late ไปสักช่วงปีหน้าแต่ปีนี้ก็จะเป็นปีที่มีคุณรู้สึกมีความสุขอบอุ่นสบายใจกับคู่ของคุณก็คือไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของเอ่อความเป็นคู่รักใดๆเลยปัญหามือที่สามก็ไม่ได้มีเข้ามาสิ่งที่จะต้องเตือนต้องระวังมีอะไรไหมหรอ ก็จะมีอยู่ตรงที่ว่าเราอาจจะต้องเบาๆเรื่องเขาเรียกอะไรเรื่องความเอาแต่ใจลงหน่อยเนาะเพราะ Empress คู่กับไพ่เด็กถือดาบอ่ะก็เบาๆเรื่องเอาแต่ใจลงนิดนึงไม่คุณก็เขานะคะเบาๆหน่อยเรื่องเอาแต่ใจคือแบบแหมเห็นคนรักตามใจนี่ก็เอาใหญ่เลยอะนะคะ <laughs> เอาแต่ใจใหญ่เลยแต่ก็เป็นความน่ารักดีนะคะ ไม่ต้องงอนกันนานถ้าเกิดว่าอยากจะงอนเพื่อที่จะให้ ความเป็นคู่รักมันออกรสชาติก็ไม่ต้องงอนกันนานนะแต่คุณได้คู่ดีนะงอนยังไงเขาก็ง้อมีอะไรเขาก็พยายามดีลพยายามถามเพื่อให้ความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาไปต่อได้มีเกณฑ์การเดินทางไปมาหาสู่กันในเดือนกันยายนนี้ไม่คุณก็เขานะคะแล้วก็อาจจะมีเกณฑ์การ plan เรื่องอนาคตเพราะ The Sun ขึ้นเนาะ plan เรื่องอนาคตเรื่องการมีบุตรอะไรใดๆเลยเกิดขึ้น นะเรื่องการแต่งงานมีเกณฑ์ไหมมีเกณฑ์แต่ The Sun น่ะมันจะน่าจะอยู่ในช่วงปีหน้าน่าจะดีกว่านะสำหรับราศีมีนในเรื่องของการแต่งงานสร้างครอบครัว นะคะมันจะเป็นช่วงเวลาที่ perfect สมบูรณ์แบบแต่ว่าความรักของคุณอ่ะมันก็ดีงามเต็มที่แล้วล่ะพร้อมแล้วล่ะเอาจริงๆนะคะ พลังงานราศีมีนหนนี้เกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุ ดินพฤษภกันมังกรเกี่ยวเนื่องกับชาวราศีสิงห์นะคะเกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุอะไรเยอะสุดเนี่ย ราศีสิงห์จริงๆพลังงานเยอะนะ อีก อีกอันนึงก็เกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนอยู่ที่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ เอาล่ะ เป็นกำลังใจให้พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ